What time
It's prime time.
สวัสดีครับพวกเรา
Prime time.
ชูหลุนนะครับ เป็น leader ของวงครับ แล้วก็เป็น main vocal ครับ
ครับผมโอมนะครับ เป็น Image ครับ แล้วก็ sub vocal ครับ
ครับผมเจมส์ครับ เป็น sub rap ครับผม
เพลงไทยนะครับผมเป็น main dance แล้วก็ lead vocal ครับ
โอ๊บครับผม sub dance sub vocal ครับผม
เคนทูครับ main rap ครับผม ก็เพลงนี้นะครับผมได้เขียนแรปด้วยนะครับ แล้วก็เพลงนี้เนี่ยเป็นเรื่องเพลงนี้ที่เขียนเนี่ยไม่ได้ใช้ปากกาเขียนนะใช้หัวใจเขียนนะ
แต่ละคนเข้ามาtiming ไม่เหมือนกัน อย่างชูหลุนกับเคนเนี่ยเข้ามาก่อนแล้วเรามา train ตั้งแต่แบบเริ่มโปรเจกต์อะไรอย่างนี้ แล้วก็โอมเพลงไทยมาตอน online audition แล้วก็น้องโอ๊บกับน้องเจมมาตอนช่วงหลังๆแหละใกล้ๆจะเดบิวต์แล้วมาจากการแบบแนะนำของครูเท็กซัสของพวกเรา
ก็ระยะเวลากว่าจะเป็น 6 คนนี้เนี่ยจริงๆมีการเปลี่ยนผ่านกันเยอะ
เยอะ
มันยากต่อความรู้สึกแล้วก็การเปลี่ยนแปลงด้วยที่มันต้องแบบเจอหลายๆเหตุการณ์เข้ามา
ก็เรียกว่าเป็น 2 คนที่ survival มาถึงจุดนี้
เขาเรียกว่าอยู่รอดมาแล้วก็เป็นทุกคนนะ
พอมาเป็น 6 คนนี้แล้วแบบทุกอย่างก็โอเคครับลงตัวแบบว่าปรับตัวกันเร็วแล้วก็ไวครับ
แล้วทีมวงนี้เป็นใครเป็นตัวโดน
ตัวโดนเหรอ จริง ๆ ก็สลับกัน
จริงๆนะทุกคนโดนแบบเท่าเทียมกัน
จริง ๆ ก็สลับกันหมดแหละเพราะว่าแบบเราเป็นแบบครอบขี้แกล้งกันอะก็เอาง่ายว่าใครห้ามล้ม
ล้มปุ๊บโดนเลย
ล้มปุ๊บโดนลุมเลย
จะบอกว่าไม่รู้เป็นอาถรรพ์หรือเปล่า เพราะว่าคราวที่แล้ววง PRETZELLE มานั่งข้างบนก็เสียงหาย
เสียงเป็นยังไงนะฮะ
อันนี้คุณแม่มา
ไม่ติดตาม
อันนี้ครับ
ขอฟังอีกทีได้ไหมคะ
บอกว่าหยุด
ซ้อมหยุดบอกให้หยุดแต่ไม่ยอมหยุด
อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งในการเดี๋ยวเข้าไปเดบิวต์ด้วยนะครับความสามารถพิเศษของเขาคือ แปลงเสียงได้ ทางค่ายก็เลยเห็นว่าคนนี้แหละ
Potential
ก็คือเป็น main vocal ไปเลย
ใช่
แล้วเราขายหล่อกันด้วยไหมเรามีขายหล่อ
จริงๆขายหล่อเป็นหลัก
จริงๆขายหล่อขายหล่อไม่รอดเท่าไหร่
ครับก็สวัสดีYou2Play นะครับ
ครับผม
เราไม่เคยขายขำนะครับพวกเราจริงจังค่อนข้างที่จะเป็นวงที่แบบตึงๆจริงจังใช่ครับ
กลางปีที่แล้วเราปล่อยซิงเกิลเดบิวต์ไปเป็นเพลงป๊อป EDM สนุกสนุกเพลงชั่วโมงพิเศษ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงแรกของเรานะครับที่แบบเราได้ปล่อยตัวตนของเราออกมาครับ ให้ทุกคนได้เห็น ซึ่งกระแสตอบรับก็ถือว่าแบบค่อนข้างดีมากดีใจมากแบบว่าเวทีแรกที่เราไปโชว์ก็แบบว่ามีคนตามเรามาดูเลย
ถือว่ากระแสโอเคมากๆ ยอดวิวก็อยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่าๆนะครับ แล้วก็เราก็เรียกว่าไงดีตกคนได้จากเพลงแรกค่อนข้าง เยอะพอสมควรเลย ซึ่งก็ตอนนี้ก็ เข้าสู่เพลงที่ 2 แล้ว
ชอบแต่ไม่ได้โม้โหฉันหน่อยเถอะนะถ้าโกหกให้ฟ้าลงโทษที่ฉันได้เลยชอบแต่ไม่ได้โม้ไม่โกหกอยู่แล้ว
ก็อย่างเพลงนี้ก็ตรงตามตัวเลยครับ ไม่ใช่แค่โฆษณา ก็คือมาแบบขายตรงเลยแหละ ขายว่าแบบว่าเราดียังไงเราน่ารักประมาณไหนเรายังไงเรา การที่มีเราเนี่ยมันดีนะ เรารักจริงนะอะไรแบบนี้ก็คือตรงกับคำว่า hard sell เลยเพลงนี้ก็จะแบบเล่าเรื่องราวว่าแบบว่าทุกสิ่งที่พูดมาเนี่ยเราไม่ใช่แค่โฆษณานะเราแบบเรามีดีจริง ๆ นะ เรารักเธอจริง ๆ นะอะไรประมาณนี้ครับใช่
เพลงก็จะเป็นแนวแบบว่า medium pop ฟังง่ายสบายๆอะไรเงี้ยครับ สามารถแบบว่าเฮ้ยเต้นตามได้ร้องตามได้ทำนองแบบว่าติดหูอะไรอย่างงี้ใช่
ก็เพลงนี้นะครับผมได้เขียนแรปด้วยนะครับ แล้วก็เพลงนี้เนี่ยเป็นเรื่องเพลงนี้ที่เขียนเนี่ยไม่ได้ใช้ปากกาเขียนนะใช้หัวใจเขียนนะ
อันนี้ inspire มาจากน้องโอ๊คนะครับ
อันนี้ใช้อะไรเขียน
ฮะถ้าเธอชอบคนน่ารัก มี PRIMETIME อยู่ตรงนี้นะครับ
ผมมีความสามารถพิเศษ
ยังไงครับ
ทำเสียงเช็ดกระจกได้ พี่เคนไหนลองทำ
พี่ทำให้พี่ทำให้พี่ทำให้
นี่ครับ
หนึ่งสองสาม
อันนี้แมลงเฮ้ยแต่เหมือนนะ
เหมือนไหมเหมือนเนาะ
เหมือนแมลง
มาขายการ์ด PRIMETIME ครับ
มันมีดียังไง
นึกไม่ออกอ่ะ
มีดียังไงอ่ะ
เราทุกคนหล่อมากๆแล้วแบบว่า เป็นมุมที่แบบทุกคนไม่เคยเห็นไงเซลฟี่แล้วแบบหน้าเราอยู่บนการ์ด
เขาจะได้อะไรถ้าเกิดเขาซื้อการ์ดไปเขาจะได้อะไรจาก PRIMETIME
ได้หัวใจ PRIMETIME
เห็นได้เห็นหน้าเจมส์ทุกวัน
ใช่ได้เห็นหน้าเจมส์ทุกวัน แล้วก็พาไปกินข้าวพาไปเที่ยวด้วยนะครับ
พาอย่าลืมพาพวกเราไปกินข้าวด้วยนะครับ
ใช่
เพราะเราเป็นความน่ารักครับ PRIMETIME น่ารัก เป็นกันเองคุยง่ายครับ แล้วก็ขี้อ้อนครับ
เราต้องโชว์แล้วไหม
มองลึกเข้าไปอีก
มองเข้าไป หัวเสียงนี่มีเสียงหัวมา
อะไร
บอกเลยเรามีดีที่หล่อ
เดี๋ยวขายด้วยเสียงก่อน
เอาอีกแล้ว
เสียงที่เสียงสัตว์ครับผม
สัตว์
สัตว์ด้วย
ไม่เคยได้ยินเลย
เป็นการเรียกก่อนเรียกให้เขาแบบสนใจว่าเราก็แบบอุ๊ยอะไรเนี่ย
เรามีดีที่ไหนบ้างอ่ะ
เฮ้ยทุกคนจับตา
ทุกคนหันนะทุกคนหันมามองแล้วตอนนี้หันมามองแล้ว
หันมองแล้วถึงว่าเสียงเป็ดเนี่ย
เออหันมามองแล้วไงต่อ
เฮ้ย
ร้องเพลง Hard Sell เป็นเสียงเป็ด
อ่ะเราลองดิอ่ะ
โอ้ยโอเคพอพอเลยคนนี้ไม่ต้องพูดเลยพี่ครับซีนนี้ผมขออนุญาตเอาลงนะครับ ก็เพลงนี้นะครับจริงๆเคนกับเจมส์จะมีโอกาสได้เขียนแรปเพลงนี้ด้วยกันนะครับผมก็จะมีถามเรื่องเนื้อหาแล้วก็คำต่างๆ ที่อยากให้ใช้ในท่อนแรปนะครับก็มีปรึกษากันเรื่องของเนื้อหาว่าอยากให้แบบเป็นคำแบบไหนที่มันจะเหมาะกับประโยชน์จะเป็นคำว่า ไม่ได้โม้สาบานได้เลยให้แมวไม่รักอะไรพวกนี้ที่แบบให้เป็น reference ว่าอยากให้มีคำพวกนี้ในการเขียนแรปเข้าไปก็ได้ใส่เข้าไปครับใช่แบบไปบอกเธอโอเคไหมเธอฉันไม่ได้โม้ไม่เคยจะคิดไหมเลยอะไรพวกนี้ก็แบบว่าได้คำแนะนำดีมากเพลงนี้เนาะ
ครับ
เก่งมาก
แรกเลยนะคะที่สองคนแต่ง
เอาจริงๆเพลงผมเพลงแรกแล้วผมเขียน เพลงแรก
เพลงก็
ใช่
เพลงทั้งเพลงแรกทั้งเพลงสองก็ทั้งสองคนก็มีส่วนร่วมในการเขียนด้วย
ใน part แรป
แต่ถ้าเกิดว่าทำงานกับทาง PRETZELLE เนี่ยเพลงนี้เพลงแรก
ใช่
ถือว่ายากเหมือนกันเพราะว่าเป็นเพลงที่ต้องแก้ draft เยอะที่สุดแหละที่เขียนมาเพราะเพลงแรกอาจจะแบบผ่านเลยในการเขียนครั้งแรกแต่เพลงนี้เนี่ย
อันนี้คือขิงหรือเปล่า
เขาจะจริงจังมาโถ
เพลงนี้เพราะว่าต้องแบบว่าปรับให้มันเข้ากับวงมากที่สุดใช่ไหมครับแล้วก็เป็นแนวน่ารักด้วยปกติเราจะแบบแรปดุดันพวกนี้มา
ว้าว
ก็จะมีปรับแก้นะของเจมส์ก็มีแก้หลาย draft เหมือนกันครับ
ท่อนแรปนี่เป็นท่อนที่ผมชอบมากๆเพราะว่าแบบว่ามัน
สักหน่อยไหม
มันเจ๋งแจ๋ว
โอเค
โอเคไม่เธอไม่เธอฉันนั้นไม่ได้โมไม่ได้เคยจะคิดไม่เลยแต่จะมาคบแบบนี้เรามาเช็คแบบนี้ว่า
จิบจิบจิบใช่เลย
ไม่เธอไม่เธอฉันนั้นไม่ได้โมไม่เคยจะคิดไม่เลยแต่ถ้าเรามาคบแบบนี้แล้วเขามาเช็คไม่ดิแบบว่าชุบชุบชุบใช่เลย โอ้รักจริงก็ไม่เกินไปบุกน้ำลุยไฟก็ไม่เป็นไร
จริงๆคือพี่อุ๋มอิ๋มเนี่ยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาก็อิงจาก character พวกเราทั้ง6คนอะไรเงี้ยครับพอมีแรปเสริมเข้ามามันก็มีความชัดมากขึ้นในความเป็นตัวเราอะไรเงี้ยครับ
ใช่ด้วยความที่แบบว่าพี่อุ่มก็รู้จักเราอยู่แล้ว แล้วก็แบบ เขียนเพลงออกมาก็แบบน่ารักซนๆ ก็สไตล์ตามที่ทุกคนได้เห็นไปเลยครับ
ความคิดเล่นใดๆ
ใช่
แค่โฆษณา ไม่เชื่อก็ลองมาคุย You can trust me baby อย่าเพิ่งลืมค่าลองดูสักครั้ง
ค่ายเอกลักษณ์ของค่ายไฟโฟเราน่าจะเป็นเรื่องของแบบ การร้องนะแล้วก็เรื่องของเนื้อเพลงที่แบบว่าเราค่อนข้างที่จะร้องกันอย่าง ถูกต้องภาษาไทย อย่างตัวดนตรีก็คือมันเป็นลายเส้นของพี่เบนซ์อยู่แล้วในการทำดนตรี แล้วก็อย่างเช่นน้องอุ๋มมาเขียนให้ก็เขาก็มีลายเส้นของเขาแล้วก็สังเกตได้ไม่ว่าจะเป็นไม่รับความเห็นต่าง มีความเป็นอุ๋มอิ๋มอยู่
ลายเส้นของเขาชัดเจน
ใช่
ต้องบอกว่าพี่เบนซ์น่ะเป็นโปรดิวเซอร์ที่ให้ความอิสระกับพวกเรามากๆ เขา จะถามเราตลอดว่าชอบไหมอยากได้ยังไงแล้วก็แบบ เราจะมีส่วนร่วมในการทำเพลงด้วย ตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงที่2นี่ก็มีส่วนร่วมทั้งหมดเลย ก็คือพี่เบนซ์คือจะอิงตามที่พวกเราชอบเป็นหลักเลยครับ ก็คือเหมือนว่าอย่างที่ว่าก็คือทั้งสองเพลงก็จะมีความเป็นตัวตนของพวกเราสูงมาก เพราะว่าพวกเราได้มีส่วนร่วมในการแบบออกความคิดเห็นในการทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเบื้องหลังเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
แต่ว่า
เบอร์หนักหนักกว่านี้
ก็จะมี part ที่เล่นสนุกกันครับ แต่เวลาทำงานเรา
ทำงานก็จะแบบทำงานจริงๆ
ตั้ง ค่อนข้างจะตั้งใจแล้วก็จริงจังอยากให้ผลงานเราออกมาดีอะไรเงี้ยครับ
แต่ energy มันเราดีเสมอแบบว่าเล่นกันแบบนี้เนี่ยเวลาทำงานจริงใช่ไหม energy มันจะส่งให้กันแบบพลังบวกมากๆ แล้วก็ทำให้แบบทำงานได้ง่ายขึ้นกว่าปกติใช่เครียดแบบน่ารักเครียดแบบว่ามีความสุขอย่างเงี้ยครับ
จริงจังแบบว่าไม่เครียดเกินไปครับ
พลาดก็แบบเอ้ยมาสู้
มันทำให้แบบ
ลุยต่อเอออะไร
พร้อมที่จะลุยเสมอ
ก็ MV ก็จะเป็นประมาณว่านางเอก MV ของเรานะครับ ได้แบบเหมือนกับดูพวกเราอยู่ทางแบบ ทางบ้านแล้วอยู่ดีก็แบบหลุดเข้าไปในแบบเจอ shop ของ Hard Sell ครับผม Heart ที่แปลว่าหัวใจนี่แหละครับก็คือเหมือนกับว่าไปเลือกช้อปปิ้งพวก วัสดุอุปกรณ์ต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งเรา6คนก็จะอยู่ในนั้น ก็จะพยายามขายตัวเองว่าเออเนี่ยแบบซื้อเราสิอะไรเงี้ยซื้อเรานะอะไรเงี้ยแล้วให้นางเอกเขาเลือกว่าจะซื้อใครกันแน่อะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็คือ เหมือนกับเฉลยว่าจริงๆแล้วเราอยู่กับนางเอกตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่านางเอกเป็นตัวแทนของแฟนคลับของเราอะครับผม ใช่ก็คือ Anytime นั่นเอง
มี PRIMETime ต้องมี Anytime มี Anytime ก็ต้องมี PRIMETime
ใช่
เราเป็นตัวแทนแฟนคลับด้วยทำงานแบบพี่ตู่เนี่ย
น่ารักมากน้องตู่แบบว่าเป็น professional จริงๆ เพราะว่าตอนที่แบบ ซีนของเขาเราก็แบบไปอยู่ตรงหน้าจอมอนิเตอร์ด้วยแล้วคือเป็นคนที่เล่นดีมาก แล้วก็เป็นคนที่เล่นแบบว่า continue ทุกอย่างสะบัดผมวิไหน หยิบขวดน้ำขวดไหน มือแตะตรงไหนที่เดิมหมด คือแบบตอนนั้นยังพูดเลยโอ้โหเก่งจังอะไรเงี้ย แล้วก็แบบผลงานออกมาก็เป็นอย่างที่คิดว่าเขาทำออกมาได้ดีครับ แล้วก็เป็นคนที่น่ารักมากทำการบ้านมาดีมาก อย่างท่าเต้นเราก็คือก็ เตรียมมาแต่บ้านแล้ว ใช่
ก็ท่าแรกนะครับผมจะมาตรง <laughs> คำว่าชอบนะ มือจะบิดชอบนะ ไม่ได้ โม โหเชื่อหน่อย เหอะ นะ ถ้าโกหก ให้ฟ้า ลงโทษเอียงหัวที่ฉันได้เลย อันนี้เป็นเหมือนท่าร้องไห้นะครับ ลงมาใช่ฉันได้เลยแล้วก็ซ้ำเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าชอบนะ ไม่ได้ โม ไม่โกหก อันนี้จะเปลี่ยนนิดนึงวนขึ้นมาเป็น
บ๊ายบาย
ไม่โกหกอยู่แล้วอ่ะไม่ใช่ฉันนะไม่ใช่ฉันนะ ไม่โกหกอยู่แล้ว ถ้าไม่จริง อันนี้จะเป็นให้แมว แมวมือกวัก แมวขวา แมวซ้าย แมวขวา แมวซ้าย ก็จะเป็นแมวไม่รักก็สาบานได้ แล้วก็จะเป็นเลยเมียว ชอบนะไม่ได้โม โหเชื่อหน่อยเถอะนะ ถ้าโกหกให้ฟ้าลงโทษที่ฉันได้เลย ชอบนะไม่ได้โม ไม่โกหกอยู่แล้ว ถ้าไม่จริงให้แมวไม่รักก็สาบานได้เลยเมียว
ไม่ยากเลยครับ
ใช่ครับ สามารถเล่น challenge เอาน้องหมา น้องแมว เอาตุ๊กตา เอาคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณน้าคุณอา
พี่น้อง
ได้
ใช่
หรือว่าใครบางทีคิดว่ามันยากไปไม่เป็นไร เราเริ่มตรงนี้ปุ๊บ
เจอกันที่
แล้วเราก็จบที่แมวได้ มาถือว่า complete
หรือจะ lip sync อะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้
ได้
ได้หมดเลยครับ
ถ้าแฮชแท็กของ challenge เรานะครับ ชื่อว่าไม่ใช่แค่โฆษณา challenge นะครับผม แล้วก็ติดแฮชแท็ก PrimeTime TH ด้วยนะครับ
สำหรับ MV Single ใหม่ล่าสุดของพวกเรานะครับ ไม่ใช่แค่โฆษณาหรือ
Hard
Sell สามารถฟังได้แล้วนะครับ ที่ YouTube ของ 54 Entertainment นะครับ แล้วก็ช่องทาง Streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ แล้วก็โซเชียลมีเดียของพวกเรานะครับ สามารถติดตามอัปเดตของพวกเราได้ที่ primetime.th นะครับ ทุกช่องทางเลย
ชอบนะไม่ได้โม้ไม่โกหกอยู่แล้ว ถ้าไม่จริงให้แมวไม่รักก็สาบานได้เลยไม่ได้แค่โฆษณา เท่านั้น ไม่เชื่อก็ลองมาคุย You can trust me baby คุณเลื่อนข้ามลองดูสักครั้ง
ใช้เพื่อโฆษณาเท่านั้น
Don't skip this.